ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับเหมือนเดิมครับคลิปแรกวันนี้นะครับเอาสมเด็จที่จะลงประมูลเย็นนี้นะครับทางช่องทาง YouTube เดชคนเช่าพระมาให้ชมก่อนเบื้องต้นนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จยุคอินโดจีนนะครับ ของพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับเป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับเป็นพิมพ์ไกเซอร์ เนื้อหาค่อนข้างจะดูง่ายนะครับองค์นี้ เนื้อหาค่อนข้างจะแบบ พระเนี่ยเก็บเก็บมาดีครับพระเก็บมาดีแตกต่างจากพระองค์ที่ผมแบบ ลงให้ชมอยู่นะครับเพราะว่าองค์ที่ผมลงให้ชมเนี่ยองค์ที่ผมสะสมคือเป็นพระที่ถูกใช้มาแล้วก็ถูกสัมผัสนะครับผิวจะเกลี้ยงแล้วก็ออกสีอมเขียวส่วนองค์นี้ผิวท่านค่อนข้างจะเดิมมากครับอ่ามาจาก เอฟ ซี นครปฐมนะครับเมื่อเช้านี้นะ เอฟ ซี ก็ผ่านมาโคราชนะครับก็แวะหาแล้วก็ผมก็เอาพระให้ชมนะครับส่วนของ เอฟ ซี น่ะผมได้องค์เดียวครับพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับรอราคาปิดด่วนเย็นนี้ได้นะครับอ่ะก็ลงเบอร์โทร